เงินบำนาญที่จะเริ่มในวันที่ 1 มกราคม 2569 ครับ พบณต่อสัมมาพาคุยนะครับ วันนี้จะพูดถึงเรื่องเงินบำนาญที่จะเริ่มในวันที่ 1 มกราคม 2569 ครับมันเป็นสูตรการคิดใหม่ที่เป็นธรรมมาก เดิมนั้นเงินบำนาญนะครับ เขาจะให้โดยคำนวณถึง 60 เดือนย้อนหลังก่อนการที่จะใช้สิทธิ์ อย่างบางคนน่ะออกจากมาตรา 33 แล้วมาส่งมาตรา 39 เนี่ยมันส่งน้อยฮะ ถ้ามาย้อนหลังก็ได้น้อย ตอนนี้ตั้งแต่ 1 มกราคม 2569 นะครับ ถ้าท่านใดมีสิทธิ์ที่ใช้บำนาญนะฮะเขาเอาตั้งแต่งวดแรกที่ท่านส่งประกันสังคมนะครับ สมมติท่านส่งมา 200 งวด รวมกันแล้วได้เท่าไหร่ก็หารด้วย 200 200 ผลที่ได้ก็คือ เงินเดือนเฉลี่ย แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวตั้งไปคูณด้วยจำนวนคูณ เช่น ถ้าท่านส่งมา 180 งวด ท่านก็จะได้ 20% จำไว้นะครับ ตั้งแต่ 1 มกราคมนะครับ ถ้าท่านจะใช้สิทธิ์บำนาญจะใช้งวดแรกที่ท่านส่งมาทั้งหมดรวมกัน แล้วก็หารจำนวนงวดที่ส่งเพื่อเฉลี่ยว่าต่อเดือนได้เท่าไหร่เป็นฐานในการคำนวณครับ ขอให้รับเงินบำนาญกันอย่างมีความสุขครับ สวัสดีครับ